ดีใจมากเลยอ่ะ ได้เห็นต้นอะโวคาโดนะคะ
จริงๆอีกไม้หนึ่งมันหลุดออกไป สาม สี่
มันต้องเอาไม้ต้องเอาไม้มาไอ้นี่มันอ่ะลูก
ห้า ห้า หก เจ็ด
โอ้ แม่ตื่นเต้นจะได้กินพริกหวานเนี่ย
เจ็ดดอก น้องปิ่นบ้านซอยเดียวกันกับพวกเรา ยามเจอแม่หนูก็ชอบแวะมาทักทายค่ะ
เที่ยวเหรอ เลอะเลอะแล้ว พอแล้ว
ตื่นเช้ามา บ้านเราก็จะวุ่นวุ่นกับน้องหมาน้องแมวค่ะ
อยากออกแล้วสิ อยากออกแล้วใช่ไหม หิวข้าวเหรอ มีโชค มีโชคหิวข้าวได้ยินเสียงแมวแมวอยู่นะคะ หิวข้าวเหรอ ทำข้าวให้น้องเหรอคะ
ค่ะ
เก่งจังเลย มันละเอียดไหมอะลูก โอ้มีประโยชน์เลย ละเอียดเนาะ แล้วก็คลุกกับข้าวใช่ไหมคะ
อือหือ
โอ้ โอเค
เสร็จจากน้องหมาน้องแมว แม่ของหนูก็จะพาพ่อออกมานอกบ้านค่ะ ในยามฝนตก แม่ก็จะชอบพาพ่อไปเหยียบน้ำค้างทุกเช้า
All down.
Is it good?
It's guys.
อืม
แม่พยายามทำทุกอย่างเพื่อพ่อ แม่ก็มีความสุขที่ได้ดูแลพ่อค่ะ แม่หนูต้องดูแลพ่อทุกวัน แม่จึงต้อง ดูแลตัวเองด้วยการออกกำลังกายค่ะ
It's so nice. I need to stretch. เออ ในยามเช้าๆพวกเราชอบฟังเสียงนกเสียงกาบริเวณบ้านมากค่ะ
One.
มันทำให้พวกเรารู้สึกสดชื่นและมีเรี่ยวมีแรงมากค่ะ
Two. The head, up, four, eight, eight, one, two, three, three,
The rosemary. เดี๋ยวแม่เมย์จะพาทุกคนมาดูสวนผักของแม่เมย์นะคะ ก็ มีส่วนหนึ่งแล้วเริ่มเริ่มเอาอะไรมาปลูกแล้วนะคะ ก็ยังปลูกไม่เยอะนะคะ เพราะว่าแม่เมย์ไม่ค่อยมีเวลา ก็ นี่นะคะสวนผักของพวกเราแสดง อ่ะไปเดี๋ยวแม่เมย์จะพาทัวร์สวนผักของพวกเรานะคะ
แม่นั้น แม่ปิดด้วย
เราต้องปิดด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะเดี๋ยวนู่นคนนี้มาเข้า
อ่า อ่า นี่ ก็ อันนี้นะคะก็จะเป็นพวกโหระพานะคะ
เมื่อวานหนูเพิ่งเอาน้ำไอ้นี่ราดให้เขา
แล้วก็เรามีผักบุ้งด้วยโอ้ยใกล้จะได้กินแล้ว
แม่คะเมื่อวานหนูราดน้ำอันนี้ให้เขาจะได้ไม่มีแมงมากินใบ
ยาสูบใช่ไหมคะไอยาเส้นอะที่เราเอาใส่
ใช่ยาสี อือฮึ
แล้วก็ฉีดใช่ไหมคะ
อือฮึ
อืมพวกแมลงมันจะได้ไม่มาเมื่อวานน้องกีโอเอาพวกไอไอยาเส้นใส่ในน้ำแล้วก็ฉีดไม่ให้พวกพวกแมลงมากวนนะคะแต่ว่าโหระพาสวยมากเลยอะ
แล้วข้างใน แล้วข้างในมันเป็นเหมือนแกบมะพร้าวเล็กๆอ่ะ
เหรอคะอืม
ลองเขย่าก่อน
ดูผักบุ้งของพวกเรานะคะทุกคน
ว้าว
ใกล้จะได้ตัดแล้วน่าจะตัดได้แล้วมั้งเนี่ย
ยังรอให้แก่กว่านี้ก่อน
แก่มันก็ไม่ค่อยอร่อยละ หลอมแหลมนะคะ <laughs> เราไม่เคยปลูกจากเมล็ดสักทีนะคะอันนี้ก็ทดลองดูนะคะ อันนี้มะเขือเทศ ก็ยังไปได้อยู่ นี่ โรสแมรี่ นี่มันคืออะไร
Get
แมลงแมลงมันมีแมลงเล็กๆคือจะกางมุ้งก็ยังกางไม่เสร็จนะคะ
Get is
ยะ Yesterday.
Yeah. I like the old one.
Really?
Yeah. Very good. Saturn, yeah.
It's good it was rain yesterday. คือเมื่อวานนี้ฝนตกคือพอซื้อโรสแมรี่อันนี้แม่เมย์เพิ่งซื้อมาใหม่นะคะเพราะว่าอยากได้เพิ่มอีกนะคะก็ พอเปลี่ยนกระถางปุ๊บแล้วฝนมันลงมาคือดีมากเลยนะคะทุกคน ฝั่งนี้ก็จะเป็นอันนี้อะไรนะพี่โอ แมงลัก
แมงลักกับขึ้นช่าย
ฝั่ง ฝั่งนี้ก็จะเป็นแมงลักนะคะทุกคน
ส่วนไอ้ต้นเล็กๆนี่ก็คือขึ้นช่ายค่ะ
มีขึ้นช่ายที่พวกเรา เอ่อ
ทำไอ้สปาเกตตี้
พวกเราตัดพวกเราตัดรากมันมาใส่ใช่ไหมคะ เกิดแล้วเนี่ย
แต่ตอนนี้
โอ้ยแต่นี่ไม่น่าจะรอดนะเนี่ย อันเนี้ย พวกเราก็ซื้อมาเหมือนกันนะคะ อันเนี้ยเป็นไออะไรนะ
แมงเอ้ยหัวค่ะ
ใบโหระพา
อิตาเลียน
อิตาเลียนโหระพานะคะแต่ว่าด้วยความที่กว่าเขาจะมาส่งเนาะมันก็มีบ้างเนาะที่
แล้วก็ใบหาม
ที่มันแบบหัก เราก็เลยตัดมันก่อนนะคะแต่ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าแล้วก็อันนี้ไทม์เพิ่งสั่งมาอู้ทำไมมันแรงมันเยอะแท้
หนูเพิ่งโรยน้ำให้มันเมื่อวาน
จะรอดไหมเนี่ยไทม์ของเรา แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นกะเพรากะเพรานี่งามเลยนะคะแม่แม่เมย์เนี่ยตัดไปหลายรอบพวกเราทำกะเพรากินกันก็อร่อยอร่อยเลยนะคะนี่กำลังโต
แม่จะเอานั้นต้นอะไรนะแม่
อันนี้สะระแหน่สะระแหน่นี่งามมากเลยนะคะ
ตอนแรกดกกว่านี้นะคะแต่เราใช้ไปทำ
ใช่แต่พวกเราตัด พวกเราตัดไงนี่
ค่ะทำต้มยำ
นี่มันเกิดขึ้นนี่ยิ่งตัดยิ่งขึ้นเนาะ เนี่ยเดี๋ยวเราต้องตัดอีกแล้วเนี่ยโอ้มันแบบพวงพวงนี่โรสแมรี่เราที่ที่เราแยกมาจากต้นแม่มันนะคะ แล้วก็อันนี้แม่เมย์ก็ซื้อมาอีกหนึ่งซื้อมาเพื่อระวังเหยียบไอ้นี่ของแม่นะคะ แล้วก็มีผักบุ้งรอมแรมนะคะทุกคน นี่ต้นแม่โรสแมรี่
แม่คะไอ้พริกหวานเราอะออกต้องปลูกดอกแม่นับดูสิ
เฮ้ยจริงเหรอ
หนึ่งสอง
เฮ้ย
สามสี่
มันต้องเอาไม้ต้องเอาไม้มาไอ้นี่มันอ่ะลูก
ห้า ห้าหกเจ็ด
เออ แม่ตื่นเต้นจะได้กินพริกหวานเนี่ยนี่นี่มันเริ่มฟื้นแล้วนะ
เจ็ดดอก ปีครึ่งแล้ว
ปีครึ่งแล้วใช่ไหม
ค่ะ
โอ้มันก็ยังมีชีวิตอยู่กับคีโอได้เนาะ สุดยอดอะ
ปีครึ่งแล้วเพราะตอนอยู่กรุงเทพมันจะตาย
ไอ
เพราะอะไร
ตอนแรกมันจะตายเพราะมันโดนแมลงกินใช่ไหมคะ
ตอนอยู่กรุงเทพไม่โดนแต่ว่า
ไม่ตอนตอนที่มามาเนี่ย
พอมาแรกๆโอ้ใบเนี่ย
จีตอนนี้มันดีขึ้นนะโอ้โห
เนี่ยนะคะ ใบเท่าเท่าสองมือหนูเลยนะคะเนี่ย
อืม
ใหญ่มาก
เพราะว่าหนูดูแลมันดีแล้วแม่ต้องทำยังไงเนี่ย มัดเหรอ ต้องมัดไหมคะ
ก็ต้องมัดละ
แล้วอะโวคาโดหนูเนี่ยมันลง ปลูกได้ยังคะ
ยัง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 ต้องรอให้มันใบมันเป็นแค่
ไปไปเอาอะโวคาโดมาโชว์หน่อยปะ
แป๊บหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวน้องคีโอไปเอาอะโวคาโดมาโชว์นะคะเพราะว่าคือคีโอเนี่ยเพิ่งเพาะอะโวคาโดแล้วมันเกิดนะคะคือแบบโอ๊ยตื่นเต้นตื่นเต้นพวกเราจะได้กินอะโวคาโดที่แบบอร่อยอร่อยนะคะเป็นเป็นพันธุ์อะโวคาโดที่หายากมากเลยนะคะคือแบบว่าเวลาที่มันสุกอ่ะมันจะเป็นสีเหลือง แล้วเวลาที่ข้างในใช่ไหมคะคือมันต้องรอให้เปลือกมันแบบโอ้โหเหมือนเหมือนมันจะเน่านะคะข้างนอกแต่พอแกะข้างในมาคือสวยแล้วก็รสชาติอร่อยมากเลยนะคะเดี๋ยวน้องคีโอกำลังไปเอามาให้ดูค่ะ ว้าว โอ้โห อันนี้คือมันมันเกิดแล้วสองต้นนะคะ นี่ อันนี้คือต้นมันสูงขึ้นแล้วนะคะ เมล็ดมันน่าจะเป็นได้น่าจะได้เมล็ดที่ดีเนาะคีโอเนาะ
ค่ะแต่อันนี้รากกำลังออก
ลุก นี่ เดี๋ยวให้ให้กล้องเห็นใกล้ๆเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อ่ะเคียวถือไว้ก่อน
ว้าว Daddy look
โอ้ อ่า
I don't know.
นี่นะคะ
But don't put in the earth yet.
รากอันนี้ก็กำลังจะออกนะคะ
One, two, three, four, five, six, seven,
Is ready.
eight, nine, ten.
You think it's ready?
Uh,
No, it need to wait before.
มันต้องรอก่อนเหรอ หรือว่ายังไงคะ
รอให้ใบมันออกก่อน
คือมันต้องเยอะกว่านี้ใช่ไหม
ให้ใบมันแบบโผล่ออกมาแบบนี้แบบนี้แบบนี้เลย
อ๋อ แล้วมันก็ค่อยค่อยดีใช่ไหมคะ
ค่อยดีป่ะ
โห นี่ไม่ได้ไม่ได้ไปเรียนที่โรงเรียนเนี่ย ตอนนี้คือเรียนออนไลน์จะเป็นนักวิจัยเกี่ยวกับพืชผักแล้วนะคะ
อันนี้น้ำยังไม่ต้องเติม เพราะว่ารากเขาถึงอยู่แล้ว
อ้าว แล้วถ้าเกิดว่าเราเติมมากกว่านี้ไม่ได้เหรอคะลูก
ได้แต่ว่าตามเรา
มันจะเน่าไหมคะ
ไม่เน่าหรอก ดูรากของเขา
อ๋อ คือมันจะดูดน้ำได้
ค่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเขาก็รากเขาถ้าเขาพันแบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราค่อยเอาน้ำใส่ให้เขาใหม่
เอาจริงเหรอ อ๋อ <laughs> คือแบบว่าแม่เมย์ทำไม่เป็นนะคะ ไอ้ปลูกอะโวคาโดอะไรพวกเนี้ยทำไม่เป็นเลย ลูกก็ไปจัดหาดูใน YouTube นะคะ แล้วก็มาลองทำดู แล้วมันก็เกิด โอ้ยดีใจมากเลยอ่ะ ได้เห็นต้นอะโวคาโดนะคะ
จริงๆ อีกไม้หนึ่งมันหลุดออกไป
อ๋อ แล้วทำไมถึงต้องใช้แบบนี้คะไอ้ไม้แบบเนี้ย
เพราะว่าถ้า ถ้าเราเอาเม็ดมันลงไปอ่ะมันจะไม่ขึ้น
เพราะอะไรคะ
มันจะเสีย
มันจะเน่าเหรอ แล้วแล้วนี่หนูต้องทำอะไรบ้าง คือมีคนถามว่าคีโออ่ะทำยังไง เพราะยังไงเขาทำไม่เป็นกันอ่ะลูก อันดับแรกคือต้องทำยังไงคะ
อ๋อ แกะเปลือกค่ะ
อ๋อต้องแกะเปลือกด้วยเหรอ
ล้างก่อนถึงจะแกะเปลือก
เอาแล้วถ้าไม่แกะเปลือกไม่ได้เหรอ
แกะเปลือกมันถ้าไม่แกะเปลือกมันจะขึ้นยากนิดหน่อย
จริงเหรอ อ๋อแต่มันจะขึ้นใช่ไหมคะ
ขึ้นแต่
อืม
นานกว่า
คือต้องล้างก่อนใช่ไหมคะ ต้องล้างก่อน
ล้างพอล้างมันจะทำให้เราแกะเปลือกง่าย แต่ถ้าเราไม่ล้างก็ได้
เอาจริงเหรอ อ๋อล้างแล้วจะทำให้เราแกะเปลือกง่าย
หนูลองทำ แกะง่าย
อ่ะแล้วก็แกะแกะเสร็จแล้วทำไงต่อคะ
แกะเสร็จแล้วก็เอาแช่อิ่มสิคะ
แช่อิ่มคือยังไง
นี่ไง เอาไม้เสียบแล้วก็เอานะ
เสียบกี่ด้านคะ
สี่สี่ด้าน
อ๋อ เสียบเพื่อที่จะไม่ให้ไอ้เม็ด
และห้าม
มันลงไปใช่ไหมคะ
ห้ามให้น้ำมันเกินหัว ต้องให้น้ำมันแค่นี้ก้นมัน
อ่า ถึงแค่ก้นนะคะ น้ำต้องถึงแค่แค่ก้น
แค่ก้น
อ่า เสร็จแล้วก็
เพราะว่า
ห้ามให้น้ำเกินใช่ไหมคะ ห้ามห้ามจุ่มลงไปลึก
ใช่ถ้ามันจุ่มลงไปมันจะไม่ขึ้นให้เรา มันจะเน่า
ไม่งั้นคือมันจะเน่าใช่ไหมคะ อ่า เก่งมากเลยเนาะโอ้โห
มันจะเน่าแล้วรากเขาจะไม่ค่อยมี
โหแม่ตื่นเต้นแม่จะได้ปลูกอะโวคาโด
ปลูกไว้ว่าบ้านเราหนึ่ง
ครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะทุกคน
ปลูกไว้บ้านเราหนึ่งต้น
ใช่ใช่ใช่ เราจะปลูกเยอะๆนี่แหละ
ต้น
ถ้าเราได้ไอ้ เม็ดมันถ้าปีหน้านะถ้าต้นนั้นมันออกอีกนะเราเอามากินแล้วเราต้องเพาะอีกเพาะเยอะๆๆเลยเนาะ
เอาแจกด้วย
เออแจกด้วยเพราะว่าพันธุ์นี้มันหายากหายากมาก
หายากหายาก
ซื้อในซูเปอร์มาร์เก็ตก็ไม่มีนะคะเพราะว่า
ไม่มี
ในซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยมันมันเล็กก็จริงแต่ว่ามันจะเป็นสีดำแต่อันนี้คือเวลาสุกมันจะเป็นสีเหลืองนะคะทุกคนคือหายาก แทบจะไม่เห็นเลยนะคะทุกคนก็ นิดหน่อยนะคะผักเพราะว่าแม่เมย์ก็ยังไม่มีเวลาในการทำจริงๆจังๆนะคะทำตรงนั้นทีนิดนึงตรงนี้ทีนิดนึงแล้วก็เข้าไปดูแล daddy กันดาฟนะคะก็เลยแบบว่าไม่ค่อยมีเวลาในการทำแบบจริงจังก็ได้ทีละนิดทีละหน่อยค่อยๆเป็นค่อยๆไปทุกวัน
เอาลงฝั่งนี้ไหม
นี่ เราอย่าไป เอาซิปกันนะลูกเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแตกยอด มาอีก
นี่ยังเป็นต้นอ่อนอยู่ไหมคะ
ไม่มันไม่อ่อนแล้วไอ้ น้องๆเราเนี่ยแหละมันโซนไง เอาเนี่ยเอาต้นเล็กๆมาก่อนลูก วางไว้ฝั่งนี้นะลูก
การเรียนรู้ในยุคนี้หากเรียนแค่หนังสือก็คงไม่เพียงพอ ต้องลงมือปฏิบัติด้วย ถึงจะเรียกว่าดีค่ะ
ยามทำสวนหนูก็รู้สึกมีความสุขและอารมณ์ดี ทำให้หนูไม่เครียดค่ะ
ปิดหลบนะลูก จะช่วยเหรอ กรรไกรมาลูก
เดี๋ยวไม่ใช่ว่า เช็คเองคะ
คลุกใส่ปุ๋ยด้วยนะลูก เอาปุ๋ยอ่ะ ลากปุ๋ยมา ระวังโดนหัวปิ่น ระวังโดนหัวนะ เห็นไหมนี่ เห็นไหมนี่ขยับมา
เป็นหยุดเลยนะ
ไม่จะโดนหัวปิ่นไงลูก
ไป
เอาไปเลยลูก เอาแล้ว ยกไปค่ะ
ไม่น่าจะพอ
ไม่พอก็ต้องเอามาเพิ่มอีก
เพราะมันได้แค่เทียต้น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 
แล้วเราต้องหาอะไรมาเสียบๆนะ น้องๆเราจะได้ไม่ต้องมา เอ
วุ่นวาย
อืม โอ้
ยามแม่ให้หนูรดน้ำต้นไม้ หนูก็จะชอบเล่นน้ำไปด้วยค่ะ พอเล่นไปเล่นมา ก็เหมือนหนูได้อาบน้ำเลยค่ะ